ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะ จำได้กระดิ่งนะ
คะ ตอนนี้จะพาหนูยิ้มหนูแย้มไปตามหาฝักบัวนะคะ เพราะหนูยิ้มหนูแย้มชอบทานมาก เมื่อวานไปตลาดตอนเย็นป้าเขาบอกว่าตลาดเช้า
ว่า
ตลาดตอนเช้าประมาณหกโมงกว่า ไม่เกินแปดโมงน่ะ จะมีเขาจะมีฝักบัวมามัดขายที่ตลาดเมืองใหม่นะคะ ของเชียงใหม่ เดี๋ยวจะไปตามหากันนะคะ
ไม่เคยไปเลยนะตลาดเมืองใหม่
ไม่เคยไปเหมือนกัน ตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มมาทางชุดนอนนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้พ่อพ่อบอมกับแม่ปุ๋ยอุ้มมา
<laughs>
ไปหนูยิ้มหนูยิ้มหนูแย้มรู้ไหมหนูแย้มรู้ไหมว่าจะไปไหนกัน รู้ไหม ไม่รู้
เราไม่ทำปากกันเหรอ
ไปไหนนะ <laughs> กำลังง่วงนอนเลยนะคะ
ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะลูกนะเผื่อใจไว้หน่อ่ย
ใช ใช่เพราะป้าเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไง
เออวันนี้วันอาทิตย์ดีนะ
แต่ป้าว่ามีทุกวัน
อืม
ลองดู
แต่ถ้ามีซื้อมาเยอะๆหน่อย
เราจะไปดูซื้อฝักบัวไงที่เราคุยกันเมื่อวานโอเคไหม ดีใจไหม <laughs> หนูยิ้มละหนูยิ้มละดูไหมไปซื้อฝักบัว
ซื้อกี่อันดี ซื้อกี่มัดดี
เออซื้อกี่มัดดี
ห้า
อะไรนะ
ห้ายี่สิบมัด
เออเหรอ
ยี่สิบมัด
<laughs> ยี่สิบมัดเลยเหรอกินหมดหรือเปล่า
ค่ะ กินหมด
โอเคค่ะ
ชอบกิน
โอเคเดี๋ยวถึงตลาดว่ากันอีก
ค่ะ อ่าเดี๋ยวถึงตลาดเดี๋ยวอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ถึงตลาดแล้วนะคะรถติดเลยเพราะว่ามันเป็นทางเล็กๆ เห็นเขาขายผลไม้ด้านข้างนะคะ ขายทุเรียนเยอะมากหนูยิ้มหนูแย้มเปลี่ยนชุดแล้ว กำลังมองอย่างมีความหวังยังไม่เห็นฝักบัวสักอันเลยนะคะตอนนี้
ถามป้าดิป้าน่าจะรู้ไหม
เป็นแม่ค้าด้วย
ปีครับแถวนี้มีอ่าฝักบัวขายกะฮะ
ฮะ
ฝักบัว
น่าจะมีนะในกาดอ่ะ
เข้าในนี่แหละฮะ
เจาะเข้าไปในกาด
ครับขอบคุณครับเราไม่เคยมาแถวนี้เดี๋ยวต้องถามดูไม่รู้มีจอดที่จอดรถไหมจะไปยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ที่จริงอ่ะหาที่จอดเนาะ
แล้วก็เดินไปอย่างนั้นนะ
เออ ใช่ค่ะ
ทำไม
ตอนนี้ที่จอดรถไม่มีนะคะ ตอนนี้ลุ้นด้านซ้ายมือเขาบอกริมน้ำปิง เห็นแต่เห็ด เห็นแต่มะนาว
ไปกะเพรากะเพราเพียบเลยแบบเป็นมาเป็นถุงเบ้อเริ่มเลย
นี่แหละพ่อน่าจะมีมีแถวๆนี้นะ
ดูสิแม่ดูสิกัน
นี่
โอ้โหดูผักกาดขาว
เป็นตลาดขายส่งนะคะ
ใช่
แม่ค้าพ่อค้าที่เขาทำกับข้าวหรือ
เออ
รับไปขายต่ออีกทีนึง
ถูกๆตรงนั้นเลย
ใช่
ถ้าเรามาตลาดก็คือแบบทำจำนวนเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยน่าสนเนาะเพราะดูดิผักถูกๆเพียบเลยอืมดูดิโอ้โหผักกาดขาวนี่ขายถุงสี่สิบเอง
เจอแล้ว
ป้าครับแถวนี้มีขายฝักบัวครับ
นี่
เม็ดบัวนะฮะ
ก็ลองถาม
แม่บัวแม่บัวมาตะวาละมูลปังนี่
ผมมีนะครับ วันนี้ผมมีนะครับ หมูมีแม่
แล้วจะไปหาแถวนี้ที่ไหนไม่
แถวนี้ผมมีเลยเหมือนกันครับ
มีตะวาละมูลปังมาตะวาวันนี้
อ๋อเป็นมาเป็นวันเหรอครับ
วันไหนประจะมาแถมถามเหรอ
เขาว่าวันเสาร์แล้วมันจะมามาได้ไหมครับ
เสาร์นั่นน่ะบอก
โอ้โหเสาร์หน้ามัน
ฮะ
จะลงก็
แล้วในกาดจะมีก่อน
มามีมันบ่มีเลยมีเจ้าเดียวลำปาง สรุปคือเมื่อกี้ถามป้าคนเขาเรียกว่าเก็บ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 ตั๋วรถค่ารถอ่ะ เขาบอกไม่มี เขาจะมาทุกๆวันเสาร์ มาจากลำปางเขาจะเหมือนว่าทุกๆวันเสาร์จะมา
อืม
อ่าขนมามาจากลำปาง
ภารกิจวันนี้ถือว่าหาตามหาไม่เจอนะคะ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวคุณแม่ เดี๋ยวไปดูตลาด อื่นเนาะตลาดแถวบ้านเนาะเพราะตลาดแถวบ้านก็ไม่มีเลยนะคะ มาตามหาถึงแหล่งเลย ไม่เจอนะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้แม่ปุ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ